นอนแล้วก็สั่งของมากิน แล้วก็กินแล้วก็กิน
Cheat day
cheat day หลายวันติด2วัน3วันแล้วก็นอยแล้วก็นอย
อืม
เฮ้ยหุ่นต้องพังแน่เลยอะไรเงี้ย
มีเหรอ
แล้วนอยพี่นอยทั้งที่แบบคือเหมือนกับว่าเราต้อง keep ร่างกาย
ทำงาน
ของเราตลอดเวลาจนเรารู้สึกว่ามันเป็นแบบ มันคิดไม่ตกอ่ะ
อ่ะ
มันต้องแบบตลอดเวลาแบบเราต้องหุ่นดีนะเว้ยอะไรเงี้ย แล้วก็เลยว่าพอกินเละเทะอย่างเงี้ย อีกอาทิตย์หนึ่งก็คือจะแบบคุมอาหารจะจัดเลยออกกำลังกายหนักๆเลยจะเป็นอย่างนั้นน่ะ
คนเม้นเยอะ
ภาพที่ออกมาคนมันเม้นเยอะก้นเป็นก้นเอวเป็นเอวตูดเป็นตูดอย่างเงี้ย
เออ
เราก็เริ่มมาแบบไม่ได้แล้วว่ะอะไรเงี้ย
นอยมา
มันก็มีมันก็นอยไหมมันไม่นอยครับตอนนั้นมันก็แค่แบบรู้สึกว่า มันเป็นไฟว่าแบบ ต้อง
คือเขิมเหรอ
ดูแลตัวเองใช่แบบช่วงนั้นก็เลยแบบบ้าเข้าฟิตเนสเมื่อประมาณสัก4-5 ปีแล้วมันก็แบบเปลี่ยนตัวเองเลยอะไรเงี้ยตื่นตี 5เข้าฟิตเนสทุกวันคุมอาหาร แล้วพอหลังจากนั้นก็คือเสพติดการออกกำลังกายเลย ไม่ได้หมายความว่าอ้วนไม่ดีนะครับแต่ผมแค่รู้สึกว่ามันทำให้
ไม่อยากกลับไปหุ่นอย่างนั้น
รู้สึกว่า เรารู้สึกอึดอัดยืดยาดเรารู้สึกเป็นคนขี้เกียจไปเลยเพราะว่าเรากำลังมีความสุขกับการที่เราแบบไม่ต้องทำอะไรแต่ผมรู้สึกว่าการที่เราออกกำลังกายเข้าฟิตเนสเนี่ยมันเป็นการแบบฝึกตัวเองให้เรารู้สึกว่า เรายังมีภาระหน้าที่
แสดงว่าการเป็นณเดชน์ไม่ได้ง่าย
ผมว่ามันก็ไม่ได้ง่ายอะไรเงี้ยผมว่าแต่ละคนก็มีอุปสรรคของการใช้ชีวิตแตกต่างกันไปนะส่วนตัวผมก็คือการรักษา maintain คุณภาพ
อืม
ของโอเคอาชีพการทำงานของ รูปร่างหน้าตาผิวพรรณจิตใจให้มันดีที่สุดเพราะว่าเราต้องใช้อารมณ์ใช้ รูปร่างเนี่ยเราในการทำงานทำมาหากินอะไรเงี้ย
อ่ะแล้วถ้าถามในมุมที่เลื่อยเปื่อยอ่ะ มีมะ
วันชิลวันแบบ
นอนแล้วก็สั่งของมากิน แล้วก็กินแล้วก็ กิน
Cheat day
cheat day หลายวันติด2วัน3วันแล้วก็นอยแล้วก็นอย
อืม
เฮ้ยหุ่นต้องพังแน่เลยอะไรเงี้ย
มีเหรอ
แล้วนอยพี่นอยทั้งที่แบบคือเหมือนกับว่าเราต้อง keep ร่างกาย
ทำงาน
ของเราตลอดเวลาจนเรารู้สึกว่ามันเป็นแบบ มันคิดไม่ตกอ่ะ
อ่ะ
มันต้องแบบตลอดเวลาแบบเราต้องหุ่นดีนะเว้ยอะไรเงี้ย แล้วก็เลยว่าพอกินเละเทะอย่างเงี้ย อีกอาทิตย์หนึ่งก็คือจะแบบคุมอาหารจะจัดเลยออกกำลังกายหนักๆเลยจะเป็นอย่างนั้นน่ะ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามว่าณเดชน์จำได้มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่หุ่นเราออกมาแล้ว มันเพจตอนนั้นเรานอยมากับกระแสที่รู้สึกว่า
อ่ะฮะ
ในโซเชียล
ตอนนั้นน่ะไม่รู้สึกเพราะว่าเหมือนเป็นช่วงเวลาที่เราไม่ได้รู้สึกว่าแบบ ร่างกายเรามันมีผลกับหน้าที่การงานอาจจะเป็นเพราะเรายังไม่สนใจมั้งเราเป็นเด็กด้วยมั้ง
ยัง enjoy
เรื่องของการแบบเข้าฟิตเนสออกกำลังกายอาจจะไม่ใช่ประเด็นหลักในชีวิตอะไรเงี้ย แต่พอ
คนเม้นเยอะ
ภาพที่ออกมาคนมันเม้นเยอะก้นเป็นก้นเอวเป็นเอวตูดเป็นตูดอย่างเงี้ย
เออ
เราก็เริ่มมาแบบไม่ได้แล้วว่ะอะไรเงี้ย
นอยมา
มันก็มีมันก็นอยไหมมันไม่นอยครับตอนนั้นมันก็แค่แบบรู้สึกว่า มันเป็นไฟว่าแบบ ต้อง
คือเขิมเหรอ
ดูแลตัวเองเออใช่แบบช่วงนั้นก็เลยแบบบ้าเข้าฟิตเนสเมื่อประมาณสัก4-5 ปีแล้วมันก็แบบเปลี่ยนตัวเองเลยอะไรเงี้ยตื่นตีห้าเข้าฟิตเนสทุกวันคุมอาหาร แล้วพอหลังจากนั้นก็คือเสพติดการออกกำลังกายไปเลย
มันต้องมันเขาเรียกว่ามันต้องให้รู้สึกว่าไม่กลับไปเหมือนเดิมไหมรู้สึกว่าไม่อยากให้รู้สึกว่ามาดูเองว่าอุ๊ยอ้วนอีกแล้วเพะอีกแล้วเราอะคิดเองอะ
ใช่ผมยอมไม่ได้ที่ผม จะต้องกลับไป อ้วนอีกครั้ง ไม่ได้หมายความว่าอ้วนไม่ดีนะครับแต่ผมแค่รู้สึกว่ามันทำให้
ไม่อยากกลับไปหุ่นอย่างนั้น
รู้สึกว่า เรารู้สึกอึดอัดยืดยาดเรารู้สึกเป็นคนขี้เกียจไปเลยเพราะว่าเรากำลังมีความสุขกับการที่เราแบบไม่ต้องทำอะไร แล้วก็ ไม่ทำอะไรจริงๆอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าการที่เราออกกำลังกายเข้าฟิตเนสเนี่ยมันเป็นการแบบฝึกตัวเองให้เรารู้สึกว่า เรายังมีภาระหน้าที่เรายังเป็น
ทำอาชีพนี้อ่ะ
เราคือคนที่อยู่ข้างหน้าอะไรเงี้ยแล้วเวลาคนที่เขาอยากที่จะจ้างงานเราทำหรือว่าคนที่อยากจะเอาเรา ไปแสดงอะไรเงี้ยเขาก็ต้องมองทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ถึงแม้ว่าอ่ะเราอาจจะสมมุติว่าเราฝีมือการแสดงดีแต่ เราอาจจะเป็นคนที่ไม่เคยดูแลสุขภาพ โอเคอาจจะดูแลสุขภาพด้านในแต่ด้านนอกเราไม่ดูแลเลยอย่างเงี้ยมันก็อาจจะ ไม่ค่อยเหมาะไม่ค่อยควรเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็เลยต้องพยายาม keep ตัวเองให้ maintain เรื่องของสุขภาพร่างกายแล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกให้ดีที่สุด
อย่างเวลาคนมาถามอยากเป็นเหมือนณเดชน์ณเดชน์ตอบเขาไปว่าอะไรอ่ะอย่างพี่บอสมาถามอยากเป็นเหมือนณเดชน์ ณเดชน์
ครับ
ณเดชน์แบบนึงณเดชน์ช็อต feel ว่าณเดชน์พี่
ทำได้ครับทำได้ทำได้ทำได้
ยังไงเวลาเรามีคำตอบไงเวลาคนรู้สึกว่าเห็นเราเป็นไอดอลรู้สึกว่าอยากเป็นเหมือนพี่ณเดชน์พี่ณเดชน์จะ เป็น life coach ยังไงให้เขา
ผมว่ามัน คือต้องเป็นคนที่ต้องยอมเสียสละความสุขบางอย่างออกจากชีวิตอะ
อ่ะ
แล้วสิ่งที่สำคัญผมว่าคนทุกวันนี้คืออาหารการกินอะมันคือความสุขอย่างหนึ่งหลังจากที่เราทำงานเหนื่อยๆอะการได้กินอะไรที่มันแบบถูกปากถูกใจอะพี่มันเป็นสิ่งที่แบบโคตรฟินเลยในวันที่เหนื่อยๆของเรา
มันคือมนุษย์นะ
ใช่แต่ว่าในเมื่อถ้าเราทำตรงนี้ไม่ได้เนี่ย เราจะทนกับความสุขนี้ไปได้อีกนานขนาดไหน
อืม
ถ้าทนได้3เดือน4เดือน5เดือน ผมแน่นอนว่ายังไงก็ช่างทุกคนสามารถที่จะเปลี่ยนรูปร่างลดน้ำหนักของตัวเองได้อย่างแน่นอน
อืม
อาจจะไม่ต้องไปยกเวทออกกำลังกายหนักๆเดินอยู่ในหมู่บ้านเดินสัก1ชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยครับทุกวันอย่างเงี้ยรับรองว่ายังไงก็ลงแล้วคุมอาหารด้วย
อ่ะแล้วที่บอกว่ายอมสูญเสียความสุขแล้วเราสุขตรงไหนอะ
ฮะ
ความสุขของเราคืออะไรถ้าเมื่อกี้เราบอกยอม
ตอนที่ได้ดูตัวเองในกระจก ไม่หรอกตอนที่แบบ
ณเดชน์กระชาก feel จัง
จริงจริงว่านางเคยมา
หมุนตัว
เห็นในกระจกแล้วจริงหรอ
ยังไง เมื่อกี้บอกยอมสูญเสียความสุขแล้วความสุขของเราคืออะไรล่ะ
ความสุขของผมคือการได้ออกกำลังกายพี่ตอนนี้อย่างที่บอกมันเป็นการแบบเสพติดการออกกำลังกายไปแล้วอะ มันรู้สึกว่าเวลาที่เรา เรา win ความเหนื่อยล้าขณะออกกำลังกายแล้ว มันจบคอร์สของวันนั้นแล้วอ่ะมันรู้สึกว่าแบบ สะใจดีอะไรเงี้ยเหมือนมันหลั่งเอนโดรฟินให้เราจนเรารู้สึกว่าเราเสพติดมันไปแล้ว
แสดงว่าต้องเปลี่ยน mindset ก่อน
ใช่ใช่แต่มันไม่ใช่แบบเริ่มปุ๊บจะแบบ แข็งแรงเลยนะแบบผมเริ่มจากครั้งแรกที่วิ่งคือวิ่ง1กิโล2กิโลอ่ะอยู่ 2-3 อาทิตย์อ่ะวิ่งแค่นั้นก็เหนื่อยหอบแล้วอะพี่จนแบบพอผ่านไป 2-3 เดือน4เดือน5เดือนร่างกายเรามันก็พัฒนาไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่โอ้โหมันเริ่มแรกจะให้วิ่ง5โลเลยทุกวันนี้ไม่ได้วิ่งมา1เดือนกลับไปวิ่งก็วิ่งไม่ไหว5โล
อืม
ก็ต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่
อืม
ไอ้ตรงเริ่มต้นใหม่นี่แหละมันคือความทรมานที่จะเกิดขึ้นเพราะเราเคยทำได้ดีแล้วแต่ว่าสุดท้ายเราต้องกลับมาศูนย์ใหม่
อืมแสดงว่าการเป็นณเดชน์ไม่ได้ง่าย
อะไรเนี้ย ผมว่ามันก็ไม่ได้ง่ายอะไรเงี้ยผมว่าแต่ละคนก็มีอุปสรรคของการใช้ชีวิตแตกต่างกันไปนะในแต่ละรูปแบบอะไรเงี้ย ส่วนตัวผมก็คือการรักษา เมนเทนคุณภาพ
อืม
ของโอเคอาชีพการทำงานของ รูปร่างหน้าตาผิวพรรณจิตใจให้มันดีที่สุดเพราะว่าเราต้องใช้อารมณ์ใช้ รูปร่างเนี่ยเราในการทำงานทำมาหากินอะไรเงี้ย
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ